สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าถึงเหรียญที่น่าจับตามองที่สุดในช่วง bull run นี้ นั่นก็คือ Ethereum หรือ ETH และทำไม ETH ถึงน่าสนใจขนาดนี้ เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับว่า ETH เนี่ยเปรียบเสมือนถนนหลวงในโลกคริปโต ที่มีรถหรือว่าแอปพลิเคชันเนี่ยวิ่งอยู่บนมันนับไม่ถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็น DeFi NFT หรือว่าเกมบล็อกเชนทั้งหลายแหล่ทั้งหมดนี้ล้วนแต่ต้องใช้ ETH เป็นรากฐานในการทำงานทั้งสิ้น และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ETH เนี่ยเขาได้ทำการอัปเกรดระบบมาเป็น Proof of Stake แล้ว ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยในการประหยัดพลังงาน แต่ยังเปิดโอกาสให้เราสามารถนำ ETH ไป Staking เพื่อรับผลตอบแทนแบบนอนกินได้อีกด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาโอกาสในการลงทุนช่วง bull run นี้ ผมขอแนะนำให้ลองพิจารณา ETH ดูนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากจะเริ่มลงทุนวันนี้ ผมก็มีข่าวดีมาบอก เพราะตอนนี้ BinanceTH กำลังจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เพียงเพื่อนๆเทรด ETH หรือเหรียญอื่นๆ ครั้งแรก มูลค่า 999 บาท ผ่าน spot หรือระบบ Easy Buy and Sell เพื่อนๆจะได้รับ BNB มูลค่า 999 บาท โปรโมชั่นนี้มีถึง 31 ธันวาคม ปี 67 และจำกัดสิทธิ์เพียง 10,000 คนแรกเท่านั้น สำหรับมือใหม่ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า Easy Buy and Sell เนี่ยใช้งานง่ายมาก แค่กดซื้อขายเหมือนช้อปปิ้งออนไลน์เลย อย่าปล่อยให้โอกาสทองนี้หลุดมือไป เริ่มต้นลงทุน ETH ได้แล้ววันนี้ที่ BinanceTH แพลตฟอร์มเทรดโทเค็นดิจิตอลที่ได้รับใบอนุญาตจากกลตและใหญ่ที่สุดในโลก และหากใครสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือ QR Code ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ก็รับไปเลย สิทธิพิเศษ ลดค่าธรรมเนียมการเทรดโทเค็นดิจิตอลสูงสุดถึง 30%ขอให้ทุกท่านสนุกและโชคดีไปกับการลงทุนนะครับ
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนเพื่อการลงทุน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้และการใช้งานแอปพลิเคชันเท่านั้น
และหากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรือมีความคิดเห็นอยากให้ผมและทีมงานทำเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทีมงาน Investor Network ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ